สวัสดีครับนะนะ วันนี้เราจะมา เทสนะครับปลายมีดแล่นะครับ เป็นจุดที่อ่อนแล้วก็หักง่ายที่สุดนะครับผมก็จะมาเทส แทงให้ดูครับ สิบเล่มครับเหลืออยู่สิบเล่มนะครับ ทำไว้สิบเอ็ด นะครับ แตกแตกไปหนึ่งนะแตกไปหนึ่งแตกตอน ที่เรา มันแตกตอนที่ว่าเราชุบ อ่าไม่ไม่ได้แตกตอนชุบเลยนะชุบเสร็จครับ ชุบเสร็จแล้วผมทิ้งไว้ ใต้โต๊ะที่ทำงานนะครับตื่นเช้ามามันแตกครับ เพราะว่าถ้ามันแตกตอนชุบผมก็เห็นแล้วนะเพราะว่า <coughs> ตอนที่ผมชุบเนี่ยผมก็ดูอยู่นะ ตอนที่ผมชุบผมก็ดูว่ามันแตกไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เช็คตลอด แล้วมันก็ไม่รู้ไปลักแตกตอนไหนครับพอตอนตื่นเช้ามามันแตกเลย นี่นะครับ ช่วงคมนะ ช่วงคมนี่วิ่งออกเลยครับวิ่งออกไปเป็นสามเสียงเลยนะครับ แตกมานี่ ไปนู่น สามทางเลยนะครับ แต่ตอนชุบไม่แตกนะครับตอนชุบ ตอนเก็บเข้ามานี่ผมก็ไม่ได้ดูนะว่ามันไปลักแตกตอนที่ว่ามันค่อยๆเย็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันวันนั้นตอนกลางคืนเนี่ยฝนตกนะครับ อากาศเย็นด้วยฝนตกหนักนะครับพายุมันเข้านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปแตกตอนไหนนะผมบอกไม่ถูกเพราะว่าผมไม่เคย ผมไม่เคยชุบแตกอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยเจอเหตุการณ์พวกนี้ ส่วนมากผมก็จะชุบไว้พอดีพอดีหมดนะครับ แต่ว่าชุดหลังๆนี้ชุบไว้ค่อนข้างแข็งนะครับอย่างที่ผมบอกเพราะว่า ลูกค้าที่ซื้อไปส่วนมากเอาไปทำอาหารเออเอาไปแล่หมูแล่เนื้อกันจริงๆครับไม่ไม่ได้เอาไว้ พก ใช้งานแบบครอบคลุมเท่าไหร่ครับ ที่ที่ครอบคลุมก็ที่ผมบอกว่าฟันไม้ฟันไผ่อะไรอย่างนี้ได้นะนั่นคือใช้งานแบบครอบคลุมผมก็จะไม่ได้ทำแข็งเท่าไหร่นะครับที่ผมบอกไว้นะครับว่า ชุดก่อนๆผมก็จะทำแบบใช้งานได้หลายอย่างนะครับแต่ชุดนี้ ก็อยากจะให้ เอาไว้แล่เป็นหลักเลยนะครับหรือว่าแล่อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ เพราะมันทำไว้ค่อนข้างแข็งนะ ชุดนี้ก็สิบเล่มครับเหลือ เหลือหนึ่งเล่มนะครับ เก้าเล่มนี้จองไว้หมดแล้วนะ ถ้ามันถ้ามันหักนี่มันหักง่ายๆเลยนะมันจะไม่ได้หักยากนะครับ แป๊บหนึ่งนะปรับแสงกล้องก่อนผมไม่เห็น โอเค แทงไปลึกพอสมควรครับ ก็ไม่ได้ลึกมากถ้าถ้าแทงลึกจริงๆเหมือนที่ผมเคยบอกถ้าแทงลึกจริงแล้วก็ ตั้งใจหักแรงๆอะไรเงี้ยแบบตั้งใจทำให้พังอ่ะมันก็มีโอกาสหักนะอันนี้ก็ ไม่ได้ว่ามันดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่า มันใช้งานประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เล่มนี้สันอยู่ประมาณสี่มิลนะครับ มันมีสามกับมันมีสามกับสี่นะครับ ไอตัวหนาๆนี่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่ามันมีความแข็งแรงเพราะมันหนานะครับ และถ้าใครได้ตัวสันหนาๆไปเนี่ย มันก็ฟันไม้ฟันอะไรได้อยู่แล้วแหละครับ แต่ถ้าบางคนขอแร่นี่ผมจะจัดให้ครับสามมิลนะครับ แต่จริงๆมันแร่ได้เท่ากันนั่นแหละ <coughs> แต่ตัวบางก็อาจจะ <coughs> ตัวบางก็จะมีแรงต้านที่น้อยกว่าครับเวลาหั่นคือมันไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเรามองให้เราลึก มองให้มันลึกนะครับ มองให้มันลึกๆเนี่ย ตัวสันบางๆจะมีแรงต้านน้อยกว่า ก็คือเวลามันผ่านเนื้อ มันจะผ่านง่ายกว่านะครับ นั่นคือการได้เปรียบของมันนะครับ แต่มันเบาบางนะ มันเบาแล้วก็บางคือ ผมจะบอกว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนมันก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่ามันดีและเก่งไปคนละแบบของมันนะ มีแต่ละไซส์นะครับ ถ้าถ้ามันเปราะนะครับ ถ้าผมทำไว้ <coughs> ถ้าผมทำไม่ผ่านเนี่ย มันจะหักเป๊ะหักง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราเคยทำมีดบ่อยๆ เราจะรู้กันนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีดแร่แล้วก็มันรักษาความแข็งความเหนียวได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ตัวนี้บางนะครับ สันสามมิล บางเฉียบเลยนะครับตัวนี้ แร่อย่างเดียวนะครับ อันนี้คือทดสอบความเหนียวให้ดูนะครับ เอาไปแล่จริงๆมันไม่มีใครเอาไปแทง <laughs> เอาไปแทงเขียงเล่นไม่มีนะครับ อ่าครับวอนลูกค้านะครับอย่าไปแทงเขียงเล่นนะครับ <coughs> อย่าไปทำเหมือนหนังจีนไม่ได้นะครับปลาพวก <laughs> มีดแตก <laughs> เพราะมีดมันค่อนข้างแข็งนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีตัว test นะครับ ผมจะไป test test ฟันไม้ไผ่นะครับ อ่าเราเราจะฟันฟันสักฟันแล้วตัดกระดาษนะครับ ฟันแล้วตัดกระดาษสักสามสี่รอบอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะ ฟันไม้แล้วก็ตัดกระดาษ ฟันไม้แล้วตัดกระดาษให้ดูนะครับ บางทีเสียงมันดังแก๊ะเนี่ยผมก็ผมก็ใจเสียนะว่ามีดแตกหรือเปล่าว่าเสียงดังแก๊ะแก๊ะบางทีเสียงไม้มันลั่นครับ เสียงเสี้ยนไม้มันหัก แต่ว่าถ้าผมหักเร็วๆนี่น่าจะหักนะครับแก๊ะไม่แน่นะ แต่ผมไม่อยากลองครับ ผมว่าประมาณนี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวพอผมเทสปลายเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> ว่าโอเค มีดมีความเหนียวพร้อมแล้ว ผมก็จะไปเข้าด้ามนะครับ เมื่อวานทั้งวันผมก็ผ่าไม้ทำด้ามอย่างเดียวนะครับ ทั้งวันเลยผ่าได้สี่สิบด้ามนะครับ มันมันไม่ใช่ไม้แปรรูปมาเป็นท่อนๆนะ <coughs> มันเป็นขอนไม้ครับ เป็นขอนไม้เก่าครับ ตามพื้นบ้านนี่แหละครับ ผ่านานนะครับ มันราคาไม่แพงก็จริงแต่เราก็ต้องมานั่งผ่านะครับ มันเราก็ต้องมานั่งผ่านั่งซอย นั่งเล็งนะครับ เอาส่วนที่มันจะได้แล้ว เหมือนไม้ท่อนหนึ่งเนี่ย ถ้า ถ้าเราผ่าครึ่งนี่ มันอาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะ เพราะว่าบางทีมันไปหนาอยู่ตรงกลางๆอะไรเงี้ย แล้วหัวท้ายมันบางอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องเล็งตัดหัวท้ายทิ้งแล้วเอาส่วนกลางอะไรเงี้ยนะ มันก็เลยจะนานนะครับ มันถูกนะครับ ไม้พวกนี้ แต่ว่ามันเราก็มาเสียเวลาผ่า มันไม่เหมือนไม้แปรรูป มันแพงกว่า แต่เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลา มันก็แลกกันไปครับ แต่ตอนนี้เราถนัดของถูกก่อนนะครับ แล้วก็เรามาเสียเวลาแทน เราเอา เราเอาเวลาซื้อแล้วกันนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพอมีเงินแล้วก็เราค่อยเอาเงินซื้อเวลาแทนนะครับ การทำงานเราต้องเฉลี่ยเรื่องเวลานะครับ เหมือนเราทำงานเหมาอะไรก็ช่างนะครับสักอย่าง เราต้องคำนวณว่าเออตัวเรานี่เป็นงานเท่าไหร่ จะให้ค่าตัวตัวเองเท่าไหร่ เราถึงจะเหมางานได้ถูกนะ นี่คือการเหมางาน เราไม่ได้มองว่าเป็นเงินนะครับ เรามองว่าเป็นเวลา เป็นเวลาและเฉลี่ยออกมาเป็นเงินนะครับ มันถึงจะได้นะครับ ตัวนี้เล่มบางนะครับ เล่มเล็ก ไม่ค่อยทำนะครับ เล่มเล็ก แต่ผมบอกว่าเล่มเล็กนี่จะสวยกว่า เล่มเล็กนี่จะสวยนะครับ ไม่ค่อยทำ แต่ก็พอสั่งอ่ะสั่งได้นะครับ สั่งได้เล่มเล็ก เล่มเล็กถนัดมือ นี่คือเล่มเล็ก อันนี้เล่มใหญ่ ห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ห่างกันแค่หนึ่งนิ้วนะครับ แต่สัดส่วนเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ห่างกันหนึ่งนิ้ว ความยาวนะ ความหนาก็ห่างกันอีกประมาณนี้ เล่มใหญ่ก็จะถือว่าได้คุ้มกว่า ได้ใหญ่ เพราะมันใช้ได้นานกว่านะครับ เวลา เวลาเราฝนไปเรื่อยๆมันก็หมดไปเรื่อยๆผมเปิด ผมเปิดไว้ถึงไหนเนี่ย แสดงว่าคมมันไปถึงนั่นนะครับ ก็ใช้ได้ถึงแถวนี้ ใช้ได้ถึงแถวนี้ เห็นไหม คมมันอยู่แถวๆนี้หมดแล้วครับ คมอยู่แถวๆนี้ เวลาชุบๆไปแถวนี้นะครับ เหล็กมันจะแดงอยู่แถวนี้นะ มันไม่ได้เหล็ก อ่า ผมไม่ได้ชุบเต็มใบแล้วนะ เพราะว่าหลังมันจะ หลังมันจะเปราะแล้ว อ่า การทำหลังพวกนั้นมันใช้เวลานานนะครับ อ่า สมมุติว่าผมชุบทั้งใบใช่ไหม ผมชุบได้ ผมชุบชุบมาก่อนแล้ว ชุบทั้งใบเนี่ย เวลาผมคืนไฟผมคืนหมดนะ ปุ๊บ ผมก็จะไปแช่น้ำ ให้ ให้น้ำมัน มันจมไปในระดับที่เราต้องการความแข็งนะครับ แล้วก็เป่าหลังให้เป็นสีฟ้าก็คือหลังสปริงนะครับ มันใช้เวลานานนะครับ ทำได้หมดแหละ แล้ว อ่า แต่ทีนี้เราก็ต้องย่นเวลาลงมา ย่นทุกอย่างลงมาให้มีดอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้ แล้วก็ราคาไม่แพง ถ้าเราจะทำสเปคพวกนั้นราคามันต้องดีดขึ้น เพราะว่าหนึ่งระยะเวลา สอง การใช้แก๊สที่มากขึ้น แล้วก็เทคนิคที่มากขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ต้องแพงขึ้น ทีนี้พอมันแพงมาก มันก็ขายยากนะครับ ซึ่งในการใช้งานก็แทบจะเป็นพี่เป็นน้องกันเลย คือแทบจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีข้อต่างกันเลยนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นมีดแล่นะ มันไม่ใช่มีดงัด ถ้ามันเป็นมีดงัดทรงแข็งแรงอะไรเงี้ย มัน มันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับอะไรเงินนะครับแค่นั้น <laughs> ไม่ต้องไปลีลามากนะมันขึ้นอยู่กับเงินเราจะเอาเงินซื้อเวลาแล้วก็ซื้อของ นะครับ เหมือนเราซื้อข้าวเงี้ยอยากกินไข่ดาวในราคาที่สามสิบบาทมันก็ไม่ได้ใช่ไหมไข่ดาวมันต้องเพิ่มขึ้นมาเป็นสามสิบสี่สิบบาทสามสิบห้าสี่สิบบาทมันต้องเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อมันเป็นเทคนิคของมันนะครับแล้วก็มีค่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะ อ่ะนี่ก็เทสไปเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไป ใส่ด้ามนะครับ ชุดนี้ยังเหลือยังเหลืออีกหนึ่งเล่มนะครับจองไว้แล้วเก้าเล่มนะครับ จองไว้แล้วเก้าเล่มนะครับแล้วก็ วันที่มันเสร็จแล้วผมจะบอกลูกค้านะว่าเสร็จแล้วก็ส่งที่อยู่อะไรมาให้ผมนะครับใครเห็นคลิปก็ส่งที่อยู่ไว้รอเลยก็ได้นะครับ เล่มละหกร้อยนะครับปลายทางก็เป็นหกร้อยยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนั่นก็คือก็คือ ค่าบริการของพนักงานขนส่งนะครับไม่ได้เอาเองนะไม่ได้ไม่ได้เอาเองนะครับ มันจะเป็นค่าพนักงานขนส่งนะครับ เรียบร้อยนะครับเหลือหนึ่งเล่มนะครับใครสนใจก็ พิมพ์ว่าสนใจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรกับไลน์ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไม้ที่ผมผ่าเมื่อวาน นี่คือไม้ที่ผมผ่านี่นะครับโต๊ะ โต๊ะเลื่อยครับเอา เลื่อยยนต์ผ่าเป็นเป็นเศษก่อน อันนี้คือเศษไม้นะนะไม้ท่อนอย่างนั้นนะครับผมเอามาผ่านะ เอาเลื่อยยนต์ผ่านำก่อนแล้วก็ มาแปรรูปตรงนี้ ไม้ที่ผมได้ไม้ ค่อนข้างสวยนะไม้ค่อนข้างสวยแดงเลยนะ อันนี้ไม่ใช่นะนี่นะ นี่นี่ชุดนี้ครับ นี่พยุงนะครับ พยุงลูกค้าจองไว้หนึ่งเล่มนะครับมีแค่เล่มเดียวนะครับพยุงมีท่อนเดียวนะครับลูกค้าจองไว้ก็เลยไปหามาให้นะครับ ได้ท่อนเดียวนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นประดู่ ประดู่มีลายด้วย แต่ลายมันเป็นแค่ลายริ้วไม้นะมันไม่สวยเท่าพยุงนะ นี่แต่ว่าชุดนี้ผมว่าสวยนะเนี่ยถ้า ถ้าลูกค้าได้ไปถ้าเกิดว่าเคลือบเงาเก่งๆเอาไปเคลือบเงานะขึ้นลายเลยนะ ขึ้นลายเลยเวลามันโดนแสงเนี่ยมันขึ้น ก็เรียกลายอะไรแล้วเนี่ย เวลามันโดนแสงแล้วมันวุบวับวุบวับมันขึ้นลายครับ เนี่ย ในกล้องเห็นไหมไม่รู้มัน มันเหมือนเรามองสะท้อนน้ำอะไรเงี้ยมันจะขึ้นลายเห็นไหม เวลามันโดนแลกเกอร์มันจะขึ้นเลยนะครับพวกนี้ แต่ถ้าใครไม่อยากเคลือบแลกเกอร์ชอบงานอย่างนี้นะครับเวลาที่ด้ามมันดำนะครับไม่ยากนะครับ ซื้อกระดาษทรายเบอร์ร้อยห้าสิบหรือร้อยแปดสิบอ่ะมันลูบๆหน้ามันออก ลูบๆลูบๆลูบๆให้มันขาวเหมือนเดิมอ่ะแล้วก็ ลงมาเบอร์สองร้อย สองร้อยสี่สิบหรือเปล่าประมาณสองร้อยกว่าเบอร์สองร้อยกว่าลูบลงเพื่อลบให้เส้นมันเล็กลงนะครับ มันก็จะดูไม่หยาบ ถ้าใครอยากให้เล็กลงไปอีกก็เพิ่มเบอร์กระดาษทรายเข้าไปเป็นสามร้อยยี่สิบ สามร้อยห้าสิบนะครับ มันจะมันจะลดลดเบอร์ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเราทำเราทำงานศิลป์เราต้องลดเบอร์กระดาษทรายลงเรื่อยๆด้วยการเพิ่มเบอร์กระดาษทรายขึ้นนะครับจาก จากแรกผมแนะนำไว้ร้อยห้าสิบใช่ไหม ถ้าใครชอบเร็วก็เบอร์ร้อยไปเลยเบอร์ร้อยก่อน ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหรือร้อยแปดสิบก็ได้อยู่ตรงนี้ระหว่างมันเลือกเอาเบอร์หนึ่ง ตัดออกนะเพื่อประหยัดประหยัดเงินนะ ร้อยห้าสิบ หรือร้อยแปดสิบก็ได้แล้วก็ครั้งที่สามก็เป็นเบอร์ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบใครหาได้สองร้อยกว่าก็เอาเลยสองร้อยกว่าถือว่าลดลดเบอร์กระดาษทรายเล็กลงแล้วก็ไปเบอร์ไปเบอร์สามร้อยยี่สิบ นะครับสามร้อยยี่สิบสามร้อยหกสิบก็แล้วแต่จะได้นะครับแล้วแต่ว่าบ้านใครจะมีหาได้แถวไหนอะไรไม่ไม่ต้องซีเรียสสามร้อยยี่สิบนี่ก็เล็กแล้วนะครับ ขัดแห้งก็ได้หรือขัดจุ่มน้ำก็ได้ส่วนตัวเวลาผมผมขัดนะผมขัดจุ่มน้ำนะ ขัดจุ่มน้ำจุ่มน้ำขัดเลย แล้วก็จนเสร็จนะผมเอาเอาขึ้นมาให้มันแห้งพอมันแห้งปุ๊บผมก็ตามด้วยเบอร์ละเอียดสุดนะครับเพื่อ เพื่อขัดผิวที่มันพองน้ำขึ้นมานะครับเวลา มันก็จะมันก็จะเรียบแล้วมันก็จะเรียบสวย ถ้าอยากให้เงาแบบ มีดโบราณอะไรก็ไล่เบอร์ลงไปเรื่อยๆนะมันจะเงาไปเรื่อยๆครับเล็กลงไปเรื่อยๆครับอยู่ที่ความขยันของคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นงานแลกเกอร์เนี่ย อ่าหลายๆคนอาจจะมองว่ามันลื่นมันมันก็ไม่ได้ลื่นเท่าไหร่นะส่วนตัวผมมันไม่ได้ลื่นเท่าไหร่ มันระดับหนึ่งมันไม่ได้ลื่นเท่าไหร่ไม่ได้ลื่นปึ๊ดจับปุ๊บหลุดมืออะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันจะรักษาลายรักษาลายไม้ไว้ ลายไม้เป็นยังไงกี่ปีมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ต้องเคลือบหนาหน่อยนะ <coughs> เดี๋ยวผมจะบอก เคลือบรอบแรกสองรอบสองรอบหรือสามรอบก็ได้พอมันแห้งอ่ะ พอมันแห้งเอาเบอร์กระดาษทรายเบอร์สัก หกร้อยก็ได้ครับ หกร้อย นะครับจุ่มน้ำแฟบแล้วก็ขัดจุ่มจุ่มน้ำสไลด์ดีกว่า จุ่มน้ำสไลด์แล้วขัดขัดน้ำนะไม่ใช่ขัดแห้งนะขัดน้ำ ขัดอย่าให้มันทะลุนะขัดแค่ให้ผิวมันเรียบขึ้นมานะครับ แล้วก็ทิ้งให้แห้งแล้วก็เคลือบอีกสักสองรอบ นะครับ เสร็จแล้วคือคุณจะเคลือบอีกกี่รอบก็ได้อยากได้ความหนาเท่าไหร่อีกกี่รอบก็ได้นะครับ พอรอบที่สองเนี่ย สมมุติว่า ผมขัดน้ำรอบแรกแล้วก็พ่นอีกสองรอบนะครับ จบสองรอบปุ๊บผมจะเอากระดาษทรายประมาณเบอร์พัน นะครับมาลูบน้ำเหมือนเดิมจุ่มสไลด์แล้วก็ลูบลูบลูบน้ำให้เป็นเป็นผิวด้านๆครับ แล้วก็มันก็จะเรียบหมดเลยนะตาเรามองเห็นปุ๊บมันจะเรียบหมดเลยเป็นสีขาวขุ่น มันจะไม่มีรูไม่มีอะไรนะแต่ถ้ามีรู ถ้าคุณทำใจปล่อยผ่านได้คุณก็ปล่อยผ่านนะ แต่ถ้าคุณทำใจไม่ได้คุณก็ไปพ่นใหม่จนกว่ารูนั้นจะหายกี่รอบก็ช่างแล้วแต่คุณนะครับแล้วก็มาทำมาทำรอบสุดท้ายก็คือใช้ กระดาษทรายชุบ กระดาษทรายชุบซันไลต์นะ ลูบให้ผิวมันด้านนะครับลูบให้ผิวมันด้าน แล้วก็ทั่วแล้วโอเคคุณพอใจแล้วไม่มีรูไม่มีรอยด่าง อ่าถ้าคุณขัดทะลุคุณต้องไปพ่นใหม่นะขัดทะลุก็คือพอมันแห้งปุ๊บเราจะเห็นเป็นวงเลยเป็นวงทะลุไม้ไป คือมันจะแยกชั้นแลกเกอร์กับไม้มันจะทะลุมันทะลุแลกเกอร์ไปหาไม้แล้วอันนั้นต้องพ่นใหม่นะร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องพ่นใหม่ อ่าสมมติพอจบปุ๊บคุณลูบคุณลูบเบอร์ผ่านปุ๊บมันเรียบหมดแล้ว เรียบสวยมีเป็นผิวแลกเกอร์ด้านๆหมดแล้วทั้งด้ามนะครับ คุณใช้น้ำยาขัดสีรถยนต์เนี่ยมันจะอยู่ตามร้าน ร้านขายเครื่องมือช่างนะร้านขายอุปกรณ์ช่างมี น้ำมันเครื่องมีสีร้านนั้นต้องมีแน่นอนนะครับกระปุก ผมไม่แน่ใจไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทหรอก ใช้ใช้ไม่หมดคุณก็ไปขัดรถคุณก็ได้นะครับ พอเอามาปุ๊บ เอาผ้านะครับผ้าอะไรก็ได้ ผ้าเสื้อยืดก็ได้ที่มันเป็นผ้าดีๆหน่อยไม่ใช่ผ้าแบบ ไม่ใช่ผ้าไนล่อนนะ เอาเอาครีมมาทาครีมมาทาไม้ ครีมมาทาด้ามตัวนั้นนะครับแล้วก็ค่อยๆขัด แล้วมันจะเงาใสเลยคุณจะขัดเท่าไหร่ก็ได้คุณจะพอใจเท่าไหร่ก็ได้มันจะใสเป็นน้ำเลย อ่านี่มันมันมันคือเทคนิคของระบบสีรถยนต์นะครับอ่าบางคนไม่เป็นนะครับ ไปพ่นแลกเกอร์อย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่าต้องขัดไม่รู้ต้องว่าต้องพ่นกี่รอบเนี่ย งานจะออกมาไม่สวยสังเกตดูได้เลยแล้วก็ ถ้าทำตามที่ผมบอกนะครับ ถ้าใครถ้าใครดูคลิปยาวแล้วก็จบนี่ผมด้วยดีใจด้วยนะเพราะว่าคุณจะได้เทคนิคการทำด้ามแลกเกอร์ไปนะครับ ก็ทำตามที่ผมบอกเลย ถ้างงก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง พ่นสองถึงสามรอบนะครับ จนแห้งแห้งสนิทนะ เอากระดาษทรายเบอร์หกร้อยชุบสไลด์นะครับ แล้วก็ลูบ ลูบเช็คผิวว่าเออมีรูอยู่ตรงไหนมีรูไหมถ้าคุณพ่นสามรอบแล้วไม่มีรูแล้วก็ผิวมันสวยเลยอ่ะ คุณขัดเลยก็ได้ แต่ส่วนมากที่ผมพ่นสองสามรอบแล้วผมเช็คเนี่ยเพราะผมดูว่ามันทั่วหรือไม่ทั่วนะครับ ตรงไหนมีรูหรือไม่มีรูเนี่ย ถ้ามันมีรูมาพ่นใหม่ พ่นอัดเข้าไปอัดอัดได้ทั่วด้ามมันอัดรอบเหมือนเดิมแหละมันจะเงากว่าเดิมนะทีนี้ผิวมันจะสวยกว่าเดิมมันจะเรียบมันจะเริ่มเรียบขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณมาขัด นะครับถ้ามีรูอีก คุณปล่อยผ่านได้คุณปล่อยนะครับ มาขัดน้ำยาเลย ถ้าคุณปล่อยผ่านไม่ได้ คุณไปเคลือบใหม่จนมันหายสมมติมันหายหมดแล้ว ขัด ขัดแล้วแลกเกอร์ผิวด้าน แลกเกอร์ผิวด้านปุ๊บโอเคจบนะเบอร์พันนะอย่าลืมนะเบอร์พัน แลกเกอร์ผิวด้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ทะลุนะ ถ้าทะลุมีรอยไม้ไปพ่นใหม่นะครับพ่นบางๆพอพ่นสักรอบพอ แล้วก็มาลูบเบาๆให้มันด้านๆหน่อยๆหนึ่งแล้วคุณไปขัด ขัดด้วยน้ำยาขัดสีเลยมันจะมันจะชื่อว่าโซล่านะครับของเขียวๆ นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะก็ถ้ามันผิดมันก็คล้ายๆคล้ายๆว่าตรงนี้โซล่าโซอะไรเนี่ยแหละโซล่านี่แหละ นะครับแล้วก็เอา เอาครีมครีมทาครีมป้ายแล้วก็ผ้าขัด เงาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณพอใจนะโอเคตัวนี้ผมก็ปล่อยเทคนิคการทำแลกเกอร์ให้นะครับ ถ้าใครไม่ทำเทคนิคนี้ เคลือบมาด้ามขี้เหร่แน่นอนครับผมบอกไว้เลย โอเคก็จบคลิปไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยว เวลาที่ผมประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมา test คมนะครับให้ดูว่า ชุดเนี่ยคมยาวนานแค่ไหนนะครับสวัสดีครับ